สวัสดีสบายดีค่ะทุกคนวันนี้ เราจะไปเบิ่งคนเก็บหมากกระถินก่อนจ้า เดี๋ยวไปเบิ่ง น่ารักดี เดี๋ยวไปดูเช้าเช้าเก็บกระถินกัน <laughs> ทิ้งไม้กวาด ทิ้งไม้กวาดมาเลย
มีแต่ดอกมัน
เห็นมาเก็บกระถินกัน
ฮะ เก็บกระถิน
มีแต่ดอก
อุ้ยมันเหนียวจัง
มันเหนียวยังวะมันเป็นเปียก
ได้ไหม
ฮะ แต่แค่เนี้ย
อ๋อ
แต่แค่เนี้ย
กระถิน ข้างป่า ป่าเยอะมากเลย
มันไม่มีหน่วย หน่วยบ่มี อุ้ยมันมันเหนียววะ มาหาแล้ว
ไปไหนแล้วอ่ะ
ฮะ
กลับแล้วเหรอ
ใคร
พึ่ง
ปกติมันไม่มีหยังเนาะ
นั่นไง เยอะเลย
ฮะ
เอาได้ไหมล่ะข้างในน่ะ
ไหนอะ ข้างในตรงไหน
นั่นนะ
มันมีน้อย เนี่ยมีอยู่แค่เนี้ย
เดี๋ยวมาถ่ายนะเช้า
เฮ้ย เป็นพวกเก็บ
ติ้ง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  อะไรเหรอ
หมาห้าตัว แต่ก่อนมันไม่มีเจ้าของเนาะ น่าสงสารอ่ะ ดีนะบ้านเนี้ยเขาใจบุญเอาไปเลี้ยง
อืม วันนี้เราไม่ได้ทำคลิปมานานหลายวันละ
ใช่แล้ว
ไม่ได้กินส้มตำ
เนื่องจากไม่ว่าง
<laughs> ต่างรถรถกับข้าวไม่มาด้วยแหละ
รถกับข้าวไม่มาเลย
อืม รถมาแล้วนะลบดิ แต่เราจะเอาไปทำอะไรกิน
ทำอะไรกินเม็ดมัน
กินเม็ดมันเหรอ
ใช่
อ๋อ
เม็ด เม็ดมันอร่อย เม็ดมันนะคะ
เม็ดมันไม่ใช่เม็ดกระถิน เม็ดกระถินไม่ใช่เม็ดมัน
เม็ดมัน
เม็ดกระถินอร่อย
แต่ดอก เออ
สวย
นี่แต่ดอกมันเนาะ
จะมาเก็บตอน
ได้ไหม
ดูดิดูหัวแม่ดิ
อ๋อ
ดูหัวแม่ดิ
ฮะ
เพิ่งใส่เสื้อสีชมพูนี่สวยจัง
เหรอ จะมาเก็บตำแหน่งก็ได้แล้วหยอด
ฮะ
เออ
แล้วไปเก็บตำลึงสิ
ตำลึงที่ไหน
เออใครไปเก็บมะม่วงข้างหลังบ้านน่ะ
ไหนอ่ะ
ว่าจะไปเก็บไม่มีเลยอ่ะ
ไม่มีใครเก็บ
เหรอ ได้ยินอันคุณตาบอกว่าน้อยไปเก็บมะม่วง
ไปไม่มีแล้ว
ข้างหลังบ้าน
เหรอ
หมดแล้ว
บอกเยอะมากพี่ไปเก็บไม่มีเรือนได้สองลูกก็เน่าแล้ว
เออหนูไม่ได้เก็บเลยนะ เพราะหนูไม่กล้าเก็บ
เก็บเลยมันร่วง ไม่เก็บก็ทิ้งมันแค่นั้นแหละ
เป็นไรหนู
เฮ้ย อะไรวะ
เยอะเลย
มันไม่ใช่กระถินเอ้ยมันไม่ใช่ตำลึง
ตำลึงจ้ะ
เออยอดไอ้นี่อะไรนะ
ก็ตำลึงด้วยแหละ
มันใช่ที่ไหนแล้วพี่
ไอ้
อืม
อ๋อ ตำลึงมันนิดเดียวเองอ่ะ
เออ
ไม่พี่ไม่ไปเก็บหน้าบ้านอะเยอะ
จริง เนี่ยค่ะ มาเก็บกระถินกับ
เม็ดมัน
สาวๆ
ฮะ
ขยะ
<laughs> หลบรถดิ รถเยอะตอนเย็นจ้า
เออ ลบลบลบ เขาไม่หลบเรานะเราหลบเขานะ
อ่า เหม็นขยะจัง
เหม็นแน่ๆขยะ อืมเออ เหม็นขยะ
สวย
อะไรจะตกแต่หน้าคน
ตบกัน
มันยุงดี ก็ไม่ให้ตกนะ
เนี่ยค่ะ เล็กๆค่ะ อันนี้กินอร่อยนั่น
หื
ดอก
อ่าเดี๋ยว
ดอกกระถิน
อร่อย
ใส่กับน้ำพริก
ดอกกระถินใส่น้ำ
อร่อย
วันนี้ไม่ได้ทำกับข้าวไม่ได้กินอะไรมาเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แล้ว ไม่ว่างจ้ะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่างๆจะมาทำคลิป ทำบ่อยก็กลัวคนเบื่อ
อ้าว
อืม
<laughs>
ไปบัด
โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ